สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้แขกจะพามาดูนี่ค่ะ ต้นกุหลาบโรสฮิปนะคะ ที่แขกเคยบอกไว้เนาะว่าเคยเพาะไว้เป็นพันๆเม็ด เหลืออยู่แค่สี่ต้น มันงอกขึ้นมาแค่สามสี่ต้นเองเนาะ จริงๆแล้วมันงอกขึ้นมาเยอะแล้วมันตายเนาะ มันโดนหิมะน่ะ แล้วมันตาย อันนี้แขกเพาะไว้ของปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้ว เนี่ยเพื่อนๆ อันนี้เพาะจากเมล็ดนะคะ ตรงนี้มีอยู่แค่สองต้น จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านั้น แล้วหญ้ามันขึ้นแล้วแขกมาถอนหญ้าแล้วไปถอนต้นมันทิ้งด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้เนาะ อันนี้ของปีที่แล้วนะ มันถือว่ายังไม่โตเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยต้นนี้มีเล็กนิดเดียวเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยต้นนี้เล็กนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวมันก็โตขึ้นไปอีกเนาะ เดี๋ยวมันก็โตขึ้นไปอีก แล้วนี่มาอีกต้นหนึ่งเนี่ย ต้นนี้ค่อนข้างที่จะโตหน่อย นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นนี้ค่อนข้างที่จะโตหน่อยนะคะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวแขกจะให้ดูความแตกต่างนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไปเจอต้นโรสฮิปที่อยู่ข้างทางนะ เพื่อนๆสามารถตัดมันมาได้เลยค่ะนะคะ ตัดมันมาได้เลยนะ ตัดมันมาได้เลย แล้วเดี๋ยวแขกจะให้ดูอันนี้ที่เพาะจากเมล็ดนะคะ อันนี้คือที่เพาะจากเมล็ดนะ แล้วเดี๋ยวแขกพาไปดูอันที่แขกไปตัดกิ่งมันมานะ กิ่งคือ คือที่มีบ้านแขกผ่านไปเจอแล้วแขกก็เลยตัดมาลองมาชำดูนะ ตัดมาอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ไปปักชำไม่ได้อะไรเลย ตักมาแล้วเอามาทิ่มลงในดินไว้นะ ตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าหนาวนะ แล้วเพื่อนๆมาดูตอนนี้ว่ามันโตไหมมันได้เรื่องไหม แขกก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะว่าถ้าเจอแล้วนะตัดกิ่งมันมาเลยเอามาชำใส่ดินไว้หรือมาแช่น้ำไว้ให้รากมันออกแล้วเอาไปลงดินเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเราไปดูกัน อันนี้ที่เพาะจากเมล็ดนะ อันนี้ที่ให้ดูตะกี้ อันนี้คือเพาะจากเมล็ดนะเพื่อนๆเนาะ เนาะ เดี๋ยวไปดูอันที่แขกไปตัดมาแล้วเอามาปักทิ่มลงดินเลยว่ามันได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้ก็คือกุหลาบโรสฮิปอีกสายพันธุ์หนึ่งนะ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ แต่มันไม่เป็นที่นิยมที่จะเอามาปลูกแล้วที่ มันดอกสวยเฉยๆนะคะไม่นิยมที่มันไม่มันไม่ออกลูกเป็นลูกแบบสวยๆเหมือนที่แขกเอามาทำออยกุหลาบนะอันนี้แขกไปซื้อมาแล้วบอกเขาว่าต้องการกุหลาบโรสฮิปแล้วเขาเอาอันนี้มาให้มันเป็นมันก็เป็นโรสฮิปอีกสายพันธุ์หนึ่งแต่มันไม่ไม่ใช่สายพันธุ์ที่นิยมนะแล้วทีนี้แขกจะพาเพื่อนๆมาดูว่าไอ้ที่แขกบอกว่าแขกไปเจอต้นกุหลาบโรสฮิปบ้านชาวบ้านแถวนี้ที่อยู่ข้างทางนะแขกก็เลยขอเขาตัดมานะตัดมาแล้วแขกเอามาทิ่มลงดินไว้เพื่อนๆดูนะเออก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเนาะเอามาแบ่งปันกันถ้าหากคนไหนที่ไปเจอข้างทางหรืออะไรนี้เนาะคนที่อยู่เมืองนอกก็จะเห็นต้นกุหลาบโรสฮิปเยอะนะถ้าหากว่าเราเออคิดว่าอยากจะเอามาปลูกที่บ้านมั่งอะไรมั่งนะตัดกิ่งมันมาเลยเนี่ยแบบแขกเพื่อนๆเห็นไหมนี่แขกตัดกิ่งมันมาแล้วแขกมาเสียบลงดินทิ้งไว้เฉยๆแล้วดูผลงานมันเนี่ยมันแตกใบแตกอะไรออกมาแล้วเห็นไหมแขกตัดมาก่อนหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆก่อนหน้าหนาวแล้วแขกก็มาปักเสียบลงดินทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยแขกตัดมาสามกิ่งนะเพื่อนๆตัดมาสามกิ่งแล้วลองเอามาเสียบดูเห็นไหมเนี่ยได้ผลงานดีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะเอามาปลูกที่บ้านหรืออะไรนะไปตัดกิ่งมาเลยเอามาแช่ในน้ำไว้ก็ได้นะคะปอกเปลือกลอกเปลือกข้อมันตรงข้างล่างข้างล่างออกนิดนึงแล้วก็แช่ในน้ำไว้ก็ได้หรือจะเอามาทิ่มลงดินเหมือนแขกเลยก็ได้นะเนี่ยมันได้ผลนะคะเพื่อนๆเนาะได้ผลไอ้ที่เพาะไว้นะโอ้โหขึ้นช้ามากสู้ไปตัดกิ่งอย่างนี้มาไม่ได้เลยนะเนี่ยก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอันนี้ต้นหนึ่งเลยเนี่ยอันนี้อีกต้นหนึ่งเพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหมไปตัดแค่กิ่งเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยตัดมาเห็นหรือเปล่าเพื่อนๆเนี่ยมันแตกใบแตกอะไรออกมาเลยเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยก็กำลังออกนะอันนี้ก็กำลังออกเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะเออมันได้ผลนะเนี่ย เนี่ยก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าลองไปตัดมานะลองไปตัดมากุหลาบโรสฮิปนะคะเนี่ยเวลามันออกลูกออกดอกมามันสวยมากนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีประโยชน์เยอะแยะด้วยนะคะก็อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าใครที่คิดว่าโอ้ยอยากจะได้ต้นกุหลาบโรสฮิปนะถ้าไปเห็นข้างทางนะตัดกิ่งมันมาเลยเอามาทิ่มลงดินเลยโอ้ได้ผลได้ผลได้ผลแล้ววันนี้ก็จะให้ดูอีกอันหนึ่ง <laughs> จะให้เพื่อนดูอีกอันหนึ่ง อันนี้ อันนี้อะไรเอ่ย อะไร อันนี้คือ celery celery ของปีที่แล้วนะเพื่อนๆแขกซื้อมาสกัดเอาน้ำกินแล้วทีนี้แขกก็ตัดตรงโคนๆมันเอาไว้เนาะแขกก็เลยเอาลองเอาไปแช่ในน้ำไว้พอมันออกรากมานิดนึงแขกก็เลยเอาลงดินปลูกเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมันได้ผลนะ เดี๋ยวมันยิ่งสวยกว่านี้นะคะเดี๋ยวมันจะสวยกว่านี้ของปีที่แล้วนะเนี่ยเพื่อนๆ celery celery นะอันเนี้ย เดี๋ยวมันยิ่งสวยกว่านี้นะคะเนี่ยแขกก็เอามาปลูกทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวมีอีกต้นเดี๋ยวเราไปดู celery เนาะเราก็ดัดแปลงเอาเนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ย rose hip rose herb เออแขกก็ปลูกไปทั่วนะเนี่ย แล้วมันก็ได้ผลซะด้วยสิ นี่ อันนี้ก็กุหลาบโรสฮิปโดนหลอกซื้อมา แต่มันเป็นคนละสายพันธุ์ มันไม่ใช่เป็นพันธุ์ที่นิยมที่จะเอามาสกัดเป็น oil หรืออะไรนะเพื่อนๆ แต่ดอกมันสวยนะ ดอกมันสวย อันนี้ก็ celery เหมือนกันเนี่ย ซื้อ เนี่ย เดี๋ยวมันออกสวย ปีที่แล้วมันออกสวยมากเนี่ย ซื้อมาสกัดน้ำแล้วตรงโคนต้นมันตรงนี้นะที่แขกตัดออกแขกก็แช่น้ำให้มันออกรากแล้วก็เอามาลงดิน เพื่อนๆเห็นไหมอืม อันนี้ก็เตรียมดินนะ เตรียมดินที่จะปลูกดอกไม้เนาะเพื่อนๆก็ปลูกทิ้งๆไว้งั้นแหละ ปลูกทิ้งไว้ข้างนอกอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวต้องไปซื้อดอกไม้มาปลูกนะคะเพื่อนๆเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคนก็ชอบดอกไม้กันสวยๆ เห็นไหมเออ นี่นะโรสฮิปนะ เออ ไปตัดแค่กิ่งมามาชำไว้ แล้วไปดูต้นที่เพาะไว้ โอ้โห กว่าจะได้ เพาะไว้เป็นเป็นพันๆเม็ดขึ้นมาสี่ห้าต้น โอ้เนาะ เนี่ยแขกก็มาแบ่งปันเพื่อนนะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะปลูกโรสฮิปนะคะ เออ แนะนำนะ แนะนำเลย แนะนำเลยไปตัดกิ่งมันมาเลย เจอข้างทางตัดมันมาเลยเพื่อนๆจ้านะ ตัดมาเลยนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยโอ้เนี่ย เนาะก็มาแบ่งปันกันเนาะเพื่อนๆเนาะบางคนก็คิดว่ามันเพาะยังไงอะไรยังไงตัดกิ่งมาเลยแขกมาทิ่มลงดินเลยมันยังขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ยตอนแรกแขกนึกว่าตายเอ้ยพอหมดหน้าหนาวแล้วบื้อแตกใบแตกอะไรออกมาเลยเพื่อนๆเนาะแล้วเดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปว่ามันจะออกลูกให้ไหมอะไรไหมเนาะเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะ